ผลสำเร็จในการนำระบบส่งเสริมการเกษตรไปขับเคลื่อน บี ซี จี Model ลำไย จังหวัดตาก จังหวัดตากได้กำหนดให้พืชลำไยเป็นพืชโมเดลเศรษฐกิจใหม่ในการขับเคลื่อนการเติบโตของเศรษฐกิจและการพัฒนาสังคมของประเทศ โดยน้อมนำหลักการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักในการพัฒนาสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ บี ซี จี Model ลำไย จังหวัดตาก ซึ่งจากการดำเนินการขับเคลื่อนการส่งเสริมการเกษตรลำไยพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดตากที่ผ่านมาสำนักงานเกษตรจังหวัดตาก สำนักงานเกษตรอำเภอ และหน่วยงานภาคีได้ร่วมสนับสนุนการดำเนินงานพัฒนาและส่งเสริมในด้านการพัฒนาการผลิต การแปรรูปและการตลาด ตามนโยบายของรัฐบาลที่ส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่ม โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดตากได้นำแนวทางระบบส่งเสริมการเกษตร หรือ ที แอนด์ วี System มาขับเคลื่อนในการส่งเสริมการผลิตและพัฒนาคุณภาพลำไย โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วม ใช้หลักการบูรณาการเกษตรเชิงพื้นที่ เพื่อให้เกิดการบูรณาการในทุกภาคส่วน ใช้หลักการพัฒนาและปรับปรุงงานอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอ จนเกิดผลเป็นรูปธรรมในพื้นที่ ครอบคลุม พื้นที่ คน สินค้า มุ่งเน้นการส่งเสริมในรูปแบบกลุ่ม เชื่อมโยงอย่างครบวงจรตั้งแต่กิจกรรมต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ โดยเน้นหนักในกลุ่มแปลงใหญ่ลำไยในสี่อำเภอได้แก่ อำเภอสามเงา อำเภอบ้านตาก อำเภอเมืองตาก และอำเภอวังเจ้า ซึ่งกลุ่มแปลงใหญ่ลำไย หมู่เจ็ด ตำบลสามเงา อำเภอสามเงา จังหวัดตาก เป็นกลุ่มแปลงใหญ่ลำไยที่มีผลการดำเนินงานขับเคลื่อนตามการส่งเสริมการเกษตรตามระบบส่งเสริมการเกษตรที่เป็นรูปธรรม ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เน้นกระบวนการขับเคลื่อนตามระบบส่งเสริมการเกษตร แบบบูรณาการเชิงพื้นที่ด้วย บี ซี จี Model ปัจจุบันมีเกษตรกรที่สนใจเข้าร่วมเป็นสมาชิกแปลงใหญ่ลำไย หมู่เจ็ด ตำบลสามเงา อำเภอสามเงา จำนวน เจ็ดสิบสอง ราย พื้นที่เข้าร่วม หกร้อยห้าสิบ ไร่ จากการขับเคลื่อนของสำนักงานเกษตรจังหวัดตาก สำนักงานเกษตรอำเภอสามเงา และหน่วยงานภาคีที่เข้ามาสนับสนุนการดำเนินงานของกลุ่ม ตั้งแต่กระบวนการผลิต การแปรรูป และการตลาด มีผลการดำเนินงานเชิงประจักษ์คือ ในกระบวนการต้นน้ำ เน้นการส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรกรเพื่อการผลิต มีการแลกเปลี่ยนความรู้กระบวนการจัดการรูปแบบแปลงใหญ่ สหกรณ์ หรือวิสาหกิจชุมชน เพื่อความสามารถในการต่อรองราคากับพ่อค้าคนกลาง และพัฒนาบุคลากรต้นแบบในพื้นที่รวมถึงกระบวนการส่งเสริมประสิทธิภาพการผลิต จัดทำแปลงเรียนรู้ต้นแบบ การใช้พันธุ์ลำไยดี การนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาปรับใช้เพื่อการผลิต การส่งเสริมจัดการผลผลิตหลังการเก็บเกี่ยวให้ได้ลำไยคุณภาพพรีเมียมเกรด รวมทั้งยกระดับมาตรฐานการผลิตลำไยให้ได้การรับรองมาตรฐาน จี เอ พี มาตรฐานตากการันตี หรือมาตรฐานในการส่งออกตามความต้องการของลูกค้าในกระบวนการผลิตลำไยมีวิธีการจัดการผลผลิตไปสู่ Zero Waste เช่น ผลิตปุ๋ยหมักจากใบลำไย เปลือกลำไย เมล็ดลำไยที่เหลือจากการแปรรูปลำไยอบแห้ง เพื่อการจัดการวัสดุเหลือใช้จากการผลิตสำหรับกิ่งลำไยและต้นลำไยที่เกิดจากการตัดแต่งก็นำไปเผาเป็นถ่าน ทั้งนี้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรนำกิ่งลำไยไปเผาแปรรูปเป็นถ่านกราฟิน หรือไบโอชาโค เพื่อนำไปผสมในดินปลูกเพิ่มศักยภาพในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์หรือดินปลูก โดยมีการอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกร จากความร่วมมือของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ตาก และศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมจังหวัดตาก นอกจากการจัดการเศษวัสดุแล้วยังเน้นการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีการลดใช้สารเคมี และใช้วิธีการจัดการแบบผสมผสาน มีการวิเคราะห์ดิน ใช้ฮอร์โมนสารชีวภาพ ชีวพันธุ์ในการเพิ่มผลผลิตและกำจัดศัตรูพืช และได้นำเอาพลังงานแสงอาทิตย์ไปใช้ในการสูบน้ำในแปลงลำไยด้วยในกระบวนการกลางน้ำหรือการแปรรูป กลุ่มมีการพัฒนารูปแบบของผลิตภัณฑ์ เพื่อสร้างความหลากหลาย และทางเลือกให้กับผู้บริโภค เช่น ลำไยอบแห้ง เบเกอรี่จากลำไย สำนักงานเกษตรจังหวัดตากได้ส่งเสริมและพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อยืดอายุผลผลิตและผลิตภัณฑ์ รวมทั้งกลุ่มได้ประสานขอรับงบประมาณจากเขื่อนภูมิพลในการจัดสร้างโรงแปรรูปให้ได้มาตรฐานเพื่อยกระดับมาตรฐานการแปรรูป รองรับการขอมาตรฐาน อย.ตลอดจนมีการแปรรูปที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยการใช้พลังงานแสงอาทิตย์มาช่วยลดความชื้นในการอบแห้งลำไย ในด้านการตลาดหรือกระบวนการปลายน้ำ เน้นในเรื่องส่งเสริมกระบวนการตลาด การค้าปลีก การค้าส่ง โมเดิร์นเทรด และออนไลน์ โดยนำผลิตภัณฑ์ทั้งลำไยผลสด ลำไยแปรรูป จำหน่ายในตลาดที่เกิดจากการสนับสนุนของหน่วยงานภาครัฐ เช่น ตลาดเกษตรกร ตลาดงานตากการันตี ออกบูธในงานแฟร์ต่างๆ รวมถึงมีการขยายตลาด โดยการทำสัญญาการค้ากับหน่วยงานราชการและเอกชน นำผลิตภัณฑ์จำหน่ายในหน่วยงานภาครัฐ เช่น ร้านค้าของฝากเขื่อนภูมิพล และกลุ่มแปลงใหญ่ลำไยหมู่เจ็ด ตำบลสามเงาอยู่ระหว่างทำสัญญาร่วมกับบริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชนมีแผนการนำผลิตภัณฑ์แปรรูปจำหน่ายณ ร้านกาแฟพันธ์ไทยในปั๊มน้ำมัน พี ที นอกจากนั้นสำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอ ได้ทำการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมให้เกิดการบริโภคลำไยผลสด ลำไยแปรรูป และสร้างการรับรู้การใช้ประโยชน์จากผลิตภัณฑ์ลำไยแก่สาธารณชน โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดตากได้วางแผนการดำเนินงานขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรแบบบูรณาการเชิงพื้นที่ ในพืชลำไยด้วย บี ซี จี Model ในปีงบประมาณต่อไปคือเน้นพัฒนาคุณภาพผลผลิตลำไยให้ได้ผลผลิตพรีเมียมเกรด วางแผนประสานงานวิจัยร่วมกับหน่วยงานบูรณาการ เช่น การพัฒนางานวิจัย การใช้ประโยชน์จากเปลือกลำไยและเมล็ดลำไย พัฒนาการแปรรูปโดยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม พัฒนาการเชื่อมโยง และขับเคลื่อนด้านการท่องเที่ยวเชิงเกษตร การพัฒนาการแปรรูปด้านพลังงาน พัฒนาผลิตภัณฑ์ถ่านกราฟิน หรือไบโอชาโค จากเมล็ดลำไย ร่วมกับศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรม เอ ไอ ซี และสถาบันการศึกษา รวมถึงการประชาสัมพันธ์ และสร้างสตอรี่การผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยผลสำเร็จที่เกิดขึ้น เป็นผลจากการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้วยระบบส่งเสริมการเกษตร ทำให้เกิดการพัฒนาความร่วมมือของทีมงานระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ทีมงานเข้มแข็ง เกิดการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรในระดับพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม กลุ่มมีการบริหารจัดการที่ดี ผลผลิตมีคุณภาพดี มีช่องทางการตลาดเพิ่มขึ้น เกษตรกรจำหน่ายผลผลิตได้ราคาดี เกษตรกรมีทัศนคติที่ดี สามารถพัฒนากลุ่มเพื่อต่อยอด ก่อเกิดชุมชนต้นแบบ และขยายผลงานส่งเสริมการเกษตรไปยังชุมชนเครือข่าย เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ชุมชนเกิดความมั่งคั่ง ยั่งยืนต่อไป